สวัสดีครับ ต้นแสยกด่างนะครับ หรือกวักเงินกวักทองนะครับ เป็นไม้พุ่ม นะปลูกในเขต โซนร้อนได้นะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับ สูง 60 เซนถึง 100 เซนนะครับ แสยกด่างนะครับ หรือกวักเงินกวักทองนะฮะการขยาย พันธุ์นะครับ ก็คือใช้เด็ดนะใช้เด็ดกิ่งได้นะครับเนี่ย แล้วก็ไปปักชำนะครับลำต้นก็จะเป็นสีเขียว นะฮะ ปักชำใหม่ๆก็จะออกเป็นสีใบสีเขียวก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการ สังเคราะห์กลายมาเป็น ด่างขาวนะฮะด่างเขียวขาวนะครับ เป็นไม้ที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับปลูก ตามกำแพงรั้วบ้านต่างๆนะครับ เพราะความสูงเขาไม่สูงเยอะนะครับ นี่นะฮะ เป็นไม้ประดับอย่างหนึ่งนะครับที่ คนนิยมปลูกนะครับใบก็จะเป็นงี้นะฮะ ก่อนที่จะเป็น ด่างนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือแสยกด่าง หรือบางที่ก็เรียกกวักเงินกวักทองนะครับเป็นไม้มงคล นะฮะที่น่าปลูก ครับอันนี้ก็ชำไปเยอะเลยนะครับเพื่อ เอามาประดับนะฮะแล้วก็ประกอบการค้าด้วยการขายด้วยนะครับ กำลังชำมาเยอะนะครับ ใช้กิ่งนะฮะปักชำง่ายๆนะครับ ซื้อมา1กอก็ปักชำได้แล้ว กำลังปักชำโดยกิ่งนะฮะมันก็จะแตก ขึ้นเองนะครับแบบธรรมชาติ ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ เพราะว่า เป็นไม้เขตร้อนนะครับ ทางเอเชียเรานะครับ แป๊บเดียวก็แตกเป็นพุ่มสวยแล้วนะครับ ใส่กระถาง นะสำหรับคนที่ ชอบไม้ประดับนะครับก็ ควรหามาปลูกไว้นะครับนี่สีเขียวกำลังจะด่าง นะครับเริ่มด่างแล้ว ทนความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ ตายยากนะครับต้นไม้ชนิดนี้ และขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยนะฮะ หักกิ่งออกมานะครับ แล้วก็ปักลงไปในดิน แป๊บเดียวก็ ขึ้นเป็น กอใหญ่สวยงามแตกใบ ขึ้นมานะครับ แล้วก็กลายเป็น ใบด่างออกมาเลยนะครับ นี่นะฮะ จัดสวนก็ดีนะครับ ลักษณะการจัดสวน เพื่อความสวยงาม ปลูกไว้เยอะๆดี นี่เป็นการรอยหักนะหักเพื่อมาขยายพันธุ์นะครับ พอเวลาเขาเป็นพุ่ม เต็มๆแล้วมันจะสวยแบบนี้นะครับ อันนี้กำลังกลัดเป็น ด่างนะฮะ มันจะออกเป็นด่างนะครับ โอเคนะครับ ช่วยกดไลค์นะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับ สวัสดีครับผม